สององค์เนี่ยนะ ผมอยากได้สักสองแสน
ผมต่อนิดเดียวแล้วกันคุณนะนิดเดียว แสนเก้าเนี่ยผมเอาคู่หนึ่ง ก่อนจะไปรับชมนะครับฝากติดตาม Facebook วิชญ์ เทอดไท แปดสิบเก้า นะครับ YouTube วิชญ์ เทอดไท แปดสิบเก้า และ TikTok แอท สรวิทย์ ห้าแปดเจ็ดสี่ ด้วยนะครับ ท่านไหนนะครับมีพระเครื่องสนใจจะปล่อยนะครับสามารถส่งรูปมาที่นะครับ ไลน์ แอดนะครับ วิท ดอท amulet ได้เลยนะครับยินดีนะครับไปทั่วประเทศเลยนะครับขอให้ส่งรูปมาแล้วผมประเมินว่าแท้นะครับเดินทางไปหาถึงที่แน่นอนครับ สวัสดีครับพี่ๆวันนี้ครับผมก็ได้เดินทางมาที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ มีพี่ เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับได้ส่งเหรียญไข่หลังพันยศนะครับปีสองห้าหนึ่งแปดนะครับแล้วก็พระปิตาปลดหนี้หลังยันตีนะครับสภาพสวยทั้งคู่เลยผมก็ได้เดินทางมาที่อำเภออินบุรีนะครับจังหวัดสิงห์บุรีนะครับเดี๋ยวตามมารับชมกันครับ ตอนนี้ครับพี่เขาก็ได้เดินทางมาถึงนะครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
นี่องค์แรกองค์จริงก็สวยนี่
อ๋อครับ ผมถ่ายรูปไม่ค่อยเก่งบางทีภาพก็เลยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
ได้นำมาสององค์นะครับเป็นเหรียญไข่เนื้อเงินนะครับปีสองห้าหนึ่งแปด นะครับสภาพดีเลยนะครับเห็นไหม ผิวกระจกเลยนะครับพี่ๆแล้วก็องค์นี้นะครับเป็นพระปิดตาปลดหนี้หลังยันตี นะครับ สภาพดีเหมือนกันนะครับอ่าเดี๋ยวไปคุยกันต่อเลยนะครับสมมุติว่าเราจบราคากันนะพี่ผมต้องขอแกะดูนะแต่ถ้าเกิดพระพระมีปัญหาระหว่างแกะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปรับผิดชอบเองครับแต่ถ้าเกิดแกะมามันแท้อะไรอย่างเงี้ยละผมเอาอยู่แล้วองค์แรกนะครับเป็นเหรียญไข่หนึ่งแปดเนื้อเงินสภาพดีเลยนะครับ ผิวเขาจะแบบ คาบๆนิดนึงพี่ อันนี้ได้เนสิบสองห้าเลยพี่
นะแบ่งๆกันพี่
<laughs> องค์จริงเขาจะเป็นคาบนิดนึง โอเคเดี๋ยวองค์นี้วางไว้ก่อนเดี๋ยวต่อราคากันอีกทีนึง องค์ที่สองคุณพี่เขาได้หยิบปลดหนี้ยันตีมาให้ดูนะครับแล้วยันตีเปิดเท่าไหร่ครับ
ที่จริงแล้วผมตั้งใจสององค์เนี่ยนะ ผมอยากได้สัก สองแสน
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเครียดเลย <laughs> เครียดเลย สองแสนอันนี้ก็ตก แสนสองห้าอันนี้ก็ตก เจ็ดหมื่นห้าเจ็ดหมื่นห้า ผมต่อนิดเดียวแล้วกันคุณนะนิดเดียว แสนเก้าเนี่ยผมเอาคู่หนึ่ง
คนละครึ่งทางละกัน
แสนเก้าห้า โอเคครับจบให้คุณพี่เขาไปนะครับหนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทนะครับเดี๋ยวเราไปแกะกันต่อเลยนะครับดูนะครับว่าแกะออกมาแล้วจะได้เช่าไหมตามไปดูกันครับ องค์แรกนะครับแกะเสร็จแล้วนะครับสภาพดีสภาพสวยองค์นี้จบให้พี่เขาไป นะครับนี่องค์นี้แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์พระเดิมพระแท้แน่นอนก็วันนี้ได้เช่ากันเรียบร้อยนะครับมีทั้งปลดหนี้ยันตีนะครับ แล้วก็เหรียญไข่หลังพัดยศเนื้อเงินนะครับได้เช่าสององค์นะครับวันนี้เช่าไปนะครับหนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันบาท นะครับ พร้อมทองเลยนะครับ ขอบคุณครับคุณนะคุณนะเลขเลขบัญชีเลยครับ หนึ่งหก